เอ้า ไปดูสิ ไปดูสิ ไปดูสิลูก มายัง มายัง แม่มาดีใจหลาย โอ้ย มาอีหลี <laughs> ข่อยก็ดีใจพี่น้อง แม่ ดูเจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง แม่จ๋า <laughs> ดีใจหลายคุณน่ะ เฮ้ย แม่มาแล้ว ไหน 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 <laughs> คนหนึ่งจะออกหน้าต่าง เอาเก็บโทรศัพท์ก่อนลูกปะ แล้วค่อยห้องเรียนต่อเนี่ย แอลรับหน่อย โอ้ ลุงมดรับ เอ้ย <laughs> สวยมากเลยเหรอ เอ้ย พี่น้อง อะไร เออ เออ เออ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ เพิ่นน่ะอยู่กับแม่พุ้น เบิ่งเอาโลด เออ แม่ไปร้อง เอาแม่ แม่ลืมกด <laughs> ตลอดเลย เหมือนแม่เลย เออ อ่ะ เออ เอา นี่แผนกซอค่ะพี่น้อง เออ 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 ฟัง ฟัง อ๋อ เอ้ย เออ เอ้ย โอเคค่ะ เพชรจ้ะ ถ้าสมมุติว่าน้องเพชรพูด น้องพลอยเขาจะไม่พูดนะคะ สองคนเขาจะรู้หน้าที่กัน เขาจะไม่แย่งกันพูดนะคะ ดูนะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นคิวน้องเพชรนะคะ ที่จะพูด พอน้องพลอยพูดเสร็จ โอ้โห รถเมล์สวยมากปะนะ โอ้ย เออ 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 ตุ๊กตามาให้ เดี๋ยวเนี้ย
ตึงๆ อะ แต่รัก
นี่ไง ของพลอยด้วยนะ
ไหนล่ะลูก
แม่ ของชีลา
โอ้ ชีลาเหรอ ไอ้ของแม่แอ๋วมีไหมอะ ของแม่แอ๋วมีไหม
มีแล้ว
มีแล้ว ของลุงมดมีไหมคะ
มีแล้ว
มีไหมคะ
มีแล้ว
แม่จับขาหน่อยแม่
แม่ แม่ คะ แม่ปิดแบบนี้ก่อน แม่ปิดแบบนี้
โอ้ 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 ตาแม่เลย
ดัง ตึกดัง
จ๋า จ๋า แบบนี้ เก็บเพชรแล้ว เก็บของพลอยด้วย แม่
หมดทะเลแล้ว
แม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่ พี่
อะไร
นี่ไง นี่ไง แก
เก็บให้เลย
แม่จ๋า
จ๋า
นะ ถ้าเปิดขึ้นอ่ะ
ไปเก็บเลย ไปเก็บเลย หนูเก่งอยู่แล้ว ไปเก็บเลยลูกไป
เก็บค่ะ
เอาเก็บค่ะนั่นแหละ หนูไปเก็บเลยค่ะ
แม่ พลอยเก็บแล้ว
อ๋อ พลอยเก็บแล้ว อันนี้ของน้องเพชรเหรอคะ
นี่ของน้องเพชร
โอเคค่ะ นี่ของ
พลอยเก็บแล้ว
โอเค โอเคค่ะ อุ๊ย เก็บเรียบร้อยแล้วของน้องเพชร แล้วของพลอย อันนี้ของน้องเพชรเหรอคะ โอเค
แม่ไม่ใส่รองเท้าเลย
แม่ไม่ใส่รองเท้าเลยแม่ แม่ไม่ใส่รองเท้าเลย
เดี๋ยวไปจับให้
เอาหมุน หมุน หมุน
ว้าว
ว้าว ว้าว
ขอเชิญท่านพบกับบอย ศิริชัย
อันเวลาใส่เลยแล้วเปิดเพลงนี่ ลำโพง ก็มากด กดแตะเพลงพอ บอกก็เว้านำพร้อมนี่บัดนี้ พบกับบอย ศิริชัย เฮ็ดไหม
พ่อโทรมาอยู่เมื่อกี้
บอย ศิริชัย
บอย ศิริชัย
บอย ศิริชัยเหรอ
บอย ศิริชัย
ต้องจับคนเดียว
งานศพด้วย
เหรอ ญาติเหรอ
น้า น้องแม่
แม่จ๋า แม่พ่อแม่จ๋า
เสียเมื่อวาน เติมลมล้อรถไถ
นี่ไง นี่ไง ค่อยถึงย่านไง ค่อยถึงย่านลูกโป่งแตก เขาเป็นจังซี่ล่ะ
แตก
คาที่เลย
แม่เก็บดีกว่า ว่าไปในบ้านดีกว่าป่ะ
ผู้ชายเหรอ
ใช่
ไปตำส้มตำ
ปะ ส้มตำ แม่หิวข้าวปะ แม่หิวข้าวแล้ว
พี่นา
ไป ลุงมนก็หิวข้าว จะได้เดินทางกลับ